อัปเดตฝนล่าสุด อัปเดตพายุไต้ฝุ่นมาวา ติดตามพื้นที่รับฝนวันนี้ สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ถึงแม้จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการมาหลายวันแล้ว แต่สภาพอากาศโดยทั่วไปยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน หากทุกท่านติดตามลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง จะทราบดีว่าฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเรา เกิดจากอิทธิพลของกระแสลมเป็นหลัก เมื่อใดกระแสลมเปลี่ยนทิศ หรือมีกำลังอ่อนลง จะส่งผลทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองอย่างมาก โดยจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ กระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังอ่อน ประกอบกับลมในระดับบนที่เปลี่ยนทิศ ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออก และภาคตะวันออก ส่วนในพื้นที่อื่นๆ จะมีฝนลดลง โดยลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนัก และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำภู สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส โดยในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณประเทศไทยของเราหลายพื้นที่จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น ประกอบกับจะมีฝนลดลง จึงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นมีแนวโน้มว่าในช่วงวันที่ 27 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2566 บริเวณประเทศไทยของเราจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นในทุกภาค กับมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น จากอิทธิพลทางอ้อมของพายุไต้ฝุ่นมาวา ที่ณขณะนี้ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก โดยมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ และย้ำชัดเลยว่า พายุไต้ฝุ่นมาวานี้ไม่ได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ จึงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศของบ้านเราโดยตรง แต่ส่งผลกระทบทางอ้อม โดยอาจช่วยดึงดูดมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนั่นเอง ประกอบกับในช่วงดังกล่าว หย่อมความกดอากาศต่ำ หรือหย่อมฝน ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะเคลื่อนตัวปกคลุมภาคตะวันออก และภาคกลางตอนล่าง หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวลงสู่อ่าวมัตตบัน ใกล้กับประเทศเมียนมา ลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราในช่วงดังกล่าวจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่ ส่วนการกระจายตัวและปริมาณของฝนอาจยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ และตกไม่สม่ำเสมอ ปริมาณฝนส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนัก ส่วนมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก นอกจากนี้ในบางพื้นที่อาจมีพายุฝนฟ้าคะนอง โดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เนื่องจากหลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน เมื่อมีฝนเกิดขึ้น จึงมักมีลักษณะดังกล่าว ขอให้พ่อแม่พี่น้อง หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะ และควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ ขณะเกิดฝนฟ้าคะนอง พร้อมทั้งควรใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากอาจทำให้ถนนลื่น และเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่ยังคงแปรปรวน และมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆ นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ